สวัสดีค่ะ อิงอิงออนศรีกรุงโบรกเกอร์สมาชิกระดับ 1 ทีมงานทิพย์วิจิตรค่ะ วันนี้อิงก็จะมาแนะนำวิธีการง่ายๆที่เราใช้ดาวน์โหลดนะคะใบสมัครออนไลน์จากระบบเว็บไซต์ทีมงานนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ใครที่ยังไม่มีเว็บไซต์ของทีมงาน ให้ติดต่อไปยังผู้แนะนำของท่านนะคะ เพื่อที่จะทำเว็บไซต์ทีมงานให้กับท่านนะคะพอเราได้แล้วเนาะก็เข้าระบบกันเลยค่ะ ล็อกอินนะคะ ในส่วนของใบสมัครออนไลน์นะคะ เรามาดูตรงนี้นะคะ เว็บไซต์ส่วนตัวนะคะ เราจะเห็นลิงก์ใบสมัครออนไลน์ของเราที่เป็นตัว E ตัวนี้นะคะก็จะเป็นลิงก์ที่เราใช้ส่งให้กับผู้สมัครหรือว่าทีมงานคนใหม่ของเราเนี่ยเขากรอกใบสมัครเข้ามานะคะ หลังจากที่เขากรอกใบสมัครผ่านลิงก์ของเราเข้ามาแล้วนะคะ รายชื่อของเขาเนี่ยนะคะก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้เพื่อให้เราดาวน์โหลดใบสมัครออกมาค่ะ มาตรงนี้นะคะเราจะเห็นว่ามีคำว่าโหลดใบสมัครเห็นไหมคะ ก็คือพี่สมาชิกที่กรอกเข้ามาเนาะเราก็กดโหลดใบสมัครได้เลยค่ะเราก็จะได้ไฟล์ใบสมัครแบบนี้แล้วเนาะเราก็ทำการแชร์นะคะ อันนี้ iPhone นะ เดี๋ยวอิงจะยกตัวอย่างแชร์ไปยังห้องของอิงส่วนตัวนะคะ แต่ปกติแล้วถ้าเป็นของพี่สมาชิกเนาะก็สามารถที่จะส่งไปหาเจ้าหน้าที่ศรีกรุง หรือว่าน้องแอดมินศรีกรุงนะคะ เพื่อให้เขาออกรหัสให้กับเราได้เลยนะคะ iPhone นะคะก็อย่าลืมเลือกนะคะให้เป็นไฟล์ PDF นะ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังนะคะก็คือก่อนแชร์ทุกครั้งเนาะให้เราตรวจสอบข้อมูลนะคะของทีมงานใหม่เราในใบสมัครให้เรียบร้อยนะคะ ว่ากรอกข้อมูลมาครบถ้วนไหมถูกต้องหรือเปล่านะคะ แล้วเราค่อยแชร์ไปหาน้องเจ้าหน้าที่ศรีกรุงหรือแอดมินเนาะอันนี้อิงยกตัวอย่างอิงแชร์ไปยังห้องของส่วนตัวของอิงนะคะ สร้างไว้มีตัวอิงเองคนเดียวนะคะไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเห็นเห็นไหมคะ ไฟล์ใบสมัครเนี่ยมาแล้วนะคะ เราก็แนบนะคะ เอกสารการสมัครที่สำคัญเนาะก็คือบัตรประจำตัวผู้สมัครใช่ไหมคะ แล้วก็สลิปโอนค่าสมัครเข้าศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะครบปุ๊บก็ส่งให้น้องเจ้าหน้าที่ศรีกรุงออกรหัสให้กับทีมงานใหม่ของเราได้เลยค่ะ ง่ายๆเพียงเท่านี้เนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ